สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆไป ทำการปรับตั้ง mark นะครับของ Honda Nova Sonic แล้วพาเพื่อนๆไปดู ว่าสาเหตุที่ทำให้ mark ไม่ตรง mark เยื้องมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรและปิดท้ายด้วยการสตาร์ทเครื่องยนต์ของรถคันนี้ที่มีการปรับแต่งแถบล้อแม่เหล็กจานไฟมานะครับยืดชักมานะครับเรามาคืนสภาพนะครับรถมันจะสตาร์ทติดได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ด้านข้างเสือสูบนะครับจะมีปุ่มสามเหลี่ยมอยู่นะครับปุ่มสามเหลี่ยมให้ตรงกันนะครับให้ตรงกันกับ ล้อแม่เหล็กจานไฟที่มีรูปตัวทีมีขีดตัวทีนะครับเพื่อนๆนะอ่าเราจะสังเกตได้จากมุมนี้นะครับนี่ตัวทีนะครับตัวทีนะอ่าตัวทีตรงกันกับขีดสามเหลี่ยมที่แข็งเครื่องนะครับอ่าอันนี้มุมกล้องมันอาจจะไม่ตรงนะนี่นี่อยู่ตรงปลายนิ้วนะครับตัวทีอยู่ตรงปลายนิ้วนะครับอ่าตรงกันกับอ่าขีดสามเหลี่ยมนะครับนี่ตัวทีตรงนี้นะครับแล้วก็สามเหลี่ยมนะครับให้ตรงกันเลยนะครับทุกท่านนะก็จะเป็นนะครับ mark ศูนย์ตายบนก็คือลูกสูบจะขึ้นสูงสุดภายในกระบอกสูบนั่นเองนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของอ่าแคมกันบ้างนะครับ แคมนะครับเราจะเอาลักษณะไอ้ตรงโค้งวงกลมขึ้นด้านบนนะอ่ามันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับให้เอาขึ้นด้านบนนะครับทุกท่านมันจะเป็นจังหวะอัดพอดีพอดีเลยนะ ทีนี้นะครับรถคันนี้นะครับผมก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ารถคันนี้นะครับเดิมทียืดชักห้ามานะครับอ่าสูตรของเขานะยืดชักห้า นะครับแต่ว่าเขาได้ทำการตัดหัวลูกสูบออกนะครับตัดหัวลูกสูบลง สามสี่ มิลแล้วก็ โซ่ราวลิ้นมันไม่ถึงด้วยนะครับพอโซ่ราวลิ้นมันไม่ถึงเขามาเกียร์ประกับแคมให้มันต่ำลงนะครับทุกท่านทีนี้ปัญหาหลายๆอย่างมันเกิดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกรอบนึงแต่ที่แน่ๆเรื่องของ mark โดยปกติ mark ตระกูล ซี บี อาร์ Sonic นะครับจะเป็นขีดเส้นยาวแบบนี้ ขีดเส้นยาวให้ขนานกันนะครับให้ขนานกันกับขอบของฝาสูบนะครับ ขีดเส้นยาวให้ขนานกันกับขอบของฝาสูบนะครับทุกท่านเวลาที่เราประกอบเข้าไปแล้ว mark มันตรงแต่ นะครับเมื่อเราปล่อยโซ่ราวลิ้นลง mark มันจะเยื้องด้านบนนะครับการที่ mark มันเยื้องด้านบนสาเหตุมันก็ไม่ได้เกิดมาจากอะไรนะมันเกิดมาจากน้ำหนักของโซ่ดึงนะครับดึงให้เฟืองมันเคลื่อนขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะครับเพราะว่าน้ำหนักของโซ่มันตกด้านบนและถ้าหากว่าเราตั้ง mark เสร็จปั๊บเราปล่อยตัวดันโซ่ราวลิ้นลงนะครับ ตัวดันโซ่ราวลิ้นก็จะไปกดโซ่เวลาโซ่มันตึงนะครับโซ่มันก็จะดึงเฟืองให้เยื้องด้านบนนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับการที่ เฟืองราวลิ้นหรือว่ามาร์คของเรามันเยื้องบนมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับทุกท่านมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถ้ามันเยื้องล่างอันนั้นแหละงานเข้านะครับเยื้องล่างรถมันจะเร่งไม่ขึ้นนะถ้าเยื้องบนนะครับถ้าเยื้องบนนี่ยังไงยังไงรถมันก็วิ่งออกดีกว่าเยื้องล่างอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะ เอาละนะครับนี่ก็คือปัญหาที่เอามาเล่าสู่เพื่อนๆได้ฟังกันแต่ที่แน่ๆรถคันนี้เราพยายามคืนสภาพให้ใกล้เคียงกับ standard ให้ได้มากที่สุดเดิมชักห้านะครับชักห้าเราก็ เสริมประเก็นเข้าไปหนึ่งตัวประเก็นอลูมิเนียมหนึ่งมิลนะครับประเก็นฝาสูบทองแดงนะครับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะและทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของการเกียร์แคมอ่าเกียร์ประกับแคมนะครับการเกียร์ประกับแคมลงไปเพื่อนะครับให้โซ่ราวลิ้นมันคล้องถึงนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสำนักไหนทำมานะโซ่ราวลิ้นเดิมๆนะครับเสื้อสูบคุณไม่ได้ไปใส่ประเก็นยืดสี่มิลห้ามิลนะครับอ่ายังไงโซ่มันก็ถึงอยู่แล้วแต่ก็ไม่เข้าใจว่าไปเกียร์ประกับแคมลงไปทำไมนะครับทุกท่านนะการเกียร์ประกับแคมนะครับมันทำให้ กระเดื่องลงไปชิดกันกับวาล์วนะครับทีนี้แหละนะครับเวลาที่วาล์วสึกหรอนะครับวาล์วจะถอยหลังออกมามันจะกลายเป็นอาการวาล์วยันนะครับเราจะไม่สามารถตั้งวาล์วได้อีกเลยนะครับในขณะที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้เราก็แทบจะตั้งวาล์วไม่ได้อยู่แล้วนะครับทุกท่านนะ น็อตเนี่ยนะครับผมต้องไปหาซื้อใหม่อีกนะเนี่ยเขาใส่น็อตไอ้ น็อตของ ขั้วแบตมานะครับน็อตของขั้วแบตมันใส่ได้ก็จริงแหละนะครับแต่ว่ามันก็ไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับทุกท่านเดี๋ยวผมคงต้องไปหาซื้อน็อตแคมเข้ามาใส่นะครับสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะครับมีการสไลด์นะครับมีการสไลด์ รูน็อตมาด้วยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการสไลด์เพื่อบิดแคมนะครับหาตำแหน่งที่วิ่งดีที่สุดที่อัตราเร่งแรงบิดดีที่สุดนั่นแหละนะครับก็ บิดแคมถอยหลังเหมือนเดิมนะครับทุกท่านนะบิดแคมถอยหลังเหมือนเดิมเลยนะอ้าวก็เอาแล้วแต่เขาก็แล้วกันนะครับแต่เราจะคืนสภาพมาเป็น standard ถึงแม้ว่าแคมตัวนี้จะเป็นแคมแต่งก็ตามนะครับนี่แหละนะครับที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเห็นไหมเมื่อเราดึงโยกไปโยกมาเราจะสังเกตได้ว่ามาร์กมันเยื้องบนเห็นไหม ด้านบนมันจะชิดกว่าอันเนื่องมาจากเรื่องของโซ่ราวลิ้นมันมันหย่อนด้านบนนั่นเองมันก็เลยดึงโซ่ราวลิ้นไปนะครับเอาละทีนี้นะครับเมื่อเราทำการตั้งมาร์กเสร็จนะครับเราก็มาทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่าเวลาที่ผมสตาร์ทเครื่องจริงๆใช้เวลาอยู่ประมาณสองนาทีนะกว่าจะสตาร์ทติดนะครับเพราะว่ารถคันนี้ต่อตรงมานะครับพอพอเราทำการต่อตรงเนี่ยเราเอาลวดมาแหย่นะครับไฟมัน ไม่วิ่งข้ามลวดนะครับทุกท่านเพราะว่าลวดมันเข้าสนิมนั่นเองนะครับวันนี้ก็สตาร์ทติดเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ